ก็สวัสดีครับผมนีโน่นะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับหลายอาทิตย์นะครับ ก็ วันนี้ผมจะบอกชื่อ <coughs> เอ้ยไม่ใช่ชื่อเลย channel ครับ channel ของเพื่อนผมก็มีหลายคนมี Pepper Style เอ้ย Pepper Style นั่นช่องเก่าครับมีรีแป๊บคุง channel อะไรอะไอ อีโก้ของบอสนะครับของ Pepper ของบอสแล้วก็ ฟอร์ดนะครับของฟอร์ด02001ฟอร์ดแล้วก็ อะไรฟอร์ลาดนะครับฟอร์ดของฟอร์ดสาม channel แล้วนะครับ กาก้าแอนกิกกี้มั้งจำชื่อไม่ได้แล้วกาก้ากับกาก้าครับสี่ใครกันกระพุ่น KP คาวายโปเตโต้กระพุ่นครับ5ละใครอีกถ้าพูดชื่อไม่หมดก็ต้องขอไปด้วยนะครับ อย่าเพิ่งยัง ของใครกันของชูเย่แพทริกแล้วก็มีชื่อเขียนภาษาไต้หวันแต่ผมจะไม่ถือว่า6แล้ว แล้วก็ใครกัน มีอีกเยอะครับหรือเปล่าก็มีอีกแหละแต่ผมคงจำไม่ได้ครับ แล้วก็มีน้องใหม่ครับ ของวงการ <laughs> พูดว่าน้องใหม่ก็ได้นะเพราะว่าเขาเพิ่งลงคลิปแรกเมื่อกี้ นะครับก็ชื่อช่องว่า Master Inclusion 6J ครับคือโซครับหรือว่าเว็บนะครับรถที่ตัวเล็กๆใส่แว่นคิ้วสวยครับ มันตั้งงอนๆนะครับ ก็ คือเขาลงคลิปแรกครับเขาพูดว่าเนี่ยเขาตั้งนอนๆตั้งเนี่ยตั้งได้นะเขาบอกว่าสวัสดีครับผมแล้วเขาทำหน้าสวัสดีครับผม โสระแบบทำหน้า ทำไมอย่างเงี้ยผมโสระทร ผมชื่อเล่นชื่อเว็บนะครับแล้วก็วันนี้จะมาเปิดช่องอะไรไม่รู้ของเขาส่วนคลิปล่าสุดนะครับคลิปโปรโมท channel เขาบอกว่าวันนี้ผมจะมาโปรโมทช่อง INCLUSION SZGXE แล้วก็ Pepper Style วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับจบ ไม่พูดอะไรเลยแทนที่จะพูดแบบ INCLUSION SZGXE Pepper Style เป็นหมวดหมู่บันเทิง แล้วก็ไปดูคลิปเขาด้วยแล้วก็ทิ้งเครดิตตรง description หรือว่าคำอธิบายอ่ะ ทิ้งลิงก์ไว้สักคลิปหนึ่งอ่ะเข้าใจปะคือเขาไม่ได้พูดอะไรเลย ผมก็เพิ่งโทรไปหาเขาบอกว่าให้เขาลบนะครับ บอกให้ลบไปเลยลงใหม่แล้วก็บอกเขาว่าให้พูดยังไงอะไรอย่างนี้ครับ ก็ ผมให้เขาพูดด้วยนะครับว่าได้ชื่อช่องอ่ะได้แรงบันดาลใจมาจากใครคือมัน INCLUSION SZGXE เดี๋ยวคนอื่นที่มาดูคลิปเขากับคลิปผมเดี๋ยวก็งงหรอกใครคือใครก๊อปใคร ผมก๊อปเขาหรือเขาก๊อปผมชื่อ channel ครับก็เขาอาจจะคิดว่าเป็นผมก๊อป เว็บนะครับแต่ผมเรียกว่าโส เพราะว่ามันชื่อ channel ว่า Master Inclusion SZGXE ครับ Master แปลว่าอาจารย์ครับ คือมันเขาก็คิดว่ามันอาจจะมาจากเขานะครับคิดว่าผมไปก๊อปแต่จริงผมอ่ะคือ ต้นกำเนิด ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ส่วนคลิป 50 sub นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุก Subscriber ด้วยนะครับ ผมจะรีบลงเลยนะครับ ตอนนี้น่าจะ 50 หรือ 51 แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากมากเลยครับ Thank you love you too much so much very much right now เมื่อก่อนผมร้องเพลงนี้บ่อยมากนะ ไปแบบงานแล้วก็ร้องกับพี่ พี่ผมก็ท่อนแรปนะครับ โอจีทูผมก็แรปนิดเดียวแหละ ผมจำไม่ค่อยได้เพราะมันนานแล้ว ก็แรปอะไรโอจี too much so much very much นะจูเจฟ้าฝนเป็นใจเปล่าฉันไหนก็เริ่มดูฉันแล้วได้ก็ดูอย่างงานก็ไม่มีวันนะเราใช่ไหม อะไรลมพัดเอาจากเมื่อเกิดไปอยู่บางวันเอาจากเยี่ยมทั่วชีวิตไม่เป็นสุขวิตก็ไปอยู่วัดอ่ะ นั่น ร้องไปแค่นี้แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยน่ะเข้าเรื่องถึงนั้นน่ะจำไม่ได้ละ อ๋อลาแล้วนะ <laughs> แล้วตอนนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ครั้งหน้าครับ ตอนนี้ 50 sub ผมก็จะรีบลงคลิปครับ แล้วก็ครั้งหน้าเขาจะเป็น100 sub ครับ อาจจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะครั้งแรกมันเป็น30ไงครั้งนี้50คือมันเร็วเกินไปอะฮะแค่20 sub อันนี้ผมท้า โอ้ย เจอเลยนี่ผมท้าท่านผู้ชมเลยนะครับ ท้าว่า ให้ถึง100 Subscriber ภายในปีหน้าครับ ภายในปีหน้า เดือนที่10ครับเดือนที่10เดือนที่ไหนเดือนอะไรเดือนอะไรวะเดี๋ยวช่างมันเถอะเดือนที่10ปีหน้าปี2017เดือน10นะครับผมท้าท่านผู้ชมเลยแชร์คลิปของผมแล้วก็บอกให้คนที่คุณแชร์ไปอ่ะบอกให้กดไลค์กด Subscribe แล้วก็บอกให้กดแชร์ต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ของ ช่องของเพื่อนผมนะครับ ไปละ บ๊ายบาย